สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ พาชมรถมือสองคัดเกรดค่ะ พี่ๆค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมนะคะ พาเดินชมดีกว่านะ เวลานี้ก็เป็นเวลา6โมงกว่าแล้ว6:40แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมนะคะ พาดูนะคะว่ารถที่เพชรยนต์นะตอนนี้นะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนหน้าแล้ว มีรถอะไรกันบ้างค่ะนะ ก็ถ้าใครติดตามหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถครอบครัวนะ รวมไปถึงรถตู้นะคะ แล้วก็รถเก๋งต่างๆค่ะ ทั้งเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะ รถSUV นะคะ หรือว่าเป็นพวกแนว crossover นะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะ พี่ๆค่ะนี่ขออนุญาตนะแพลนกล้องไปเนาะอ่ะก็ถ้าใครสนใจรถรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันจากตรงนี้ตรงนี้ก็คือเป็นรถเข้าใหม่ก็เริ่มทยอยกันเข้ามา พี่ขาช่วงนี้นะจะมีพวก Altis Camry นะคะ ทยอยกันเข้ามารวมไปถึงรถกระบะด้วยนะคะ ตรงนี้อ่ะค่อนข้างจะมืดนิดนึงวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ มีรถเทิร์นเข้ามาด้วยนะใครที่มองหารถเทิร์นนะคะ พี่ขาห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจยังไงก็สอบถามทักหาน้ำหนึ่งได้มาดูกันค่ะ และจะบอกว่า Altis โฉมหน้า 1.6G โฉมหน้าแบบเนี้ยทยอยกันเข้ามาเยอะเลยเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 389,000 แล้วก็บางคันก็จะ 379,000 เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 120,000 130,000 ค่ะโฉมแบบนี้นะ 1.6G ปี 2019 เข้ามาเยอะ ราคาอยู่ที่ 389,000 นะคะ เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะ จะเป็นโฉมแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวIsuzu นะคะ D-Max 1.9 X Series 389,000 เป็นตัว 1.6 ไม่ใช่ค่ะ เป็นปี 2016 เป็นตัว 1.9 X Series คันนี้ 389,000 นะคะ เลขไมล์ 160,000 ก็สนใจก็สอบถามได้ ส่วนตัวนี้เป็นกระบะยกสูง 4 ประตูนะ กระบะยกสูง 4 ประตู ตัวนี้เดี๋ยวขอชแวบดูนิดนึง ปี 2022 นะคะ 679,000 เป็นตัว 1.9 Z นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกตัวเตี้ยนะคะ ตัวกระบะตัวเตี้ยนะ พร้อมแครี่บอย เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน คันนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 400,000 กับอีก 9,000 ปี 2019 นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกระบะยกสูงอ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรถเก๋งกันบ้างค่ะ มาดูรถเก๋งกันบ้าง โฉมหน้าใหม่ของยาริสรุ่นนี้นะ ก็เข้ามาเยอะเลย ตัวนี้จะเป็นตัว Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2023 ค่ะ อันนี้ได้เป็นสีขาวและมี 1 คันที่เป็นสีขาวตัวท็อปนะ เป็นตัว 1.2 พรีเมียมนะ เป็นตัว 1.2 พรีเมียม แต่อันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 459,000 ปี 23 ไมล์ 28,000 โล แต่ส่วนตัว 1.2 ตัวพรีเมียมตัวท็อปสุดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 399,000 ไมล์35,000 โลนะเป็นปี 23 จะมีสีขาว 2 คันนะ เป็นตัวโฉมสปอร์ต เป็นตัวเริ่มต้น 1 คัน และเป็นตัวพรีเมียม 1 คัน ตัวสปอร์ตจะอยู่ที่ 459,000 แต่ถ้าเป็นตัวพรีเมียมจะอยู่ที่ 499,000 นะคะ ก็สนใจทักหาได้นะคะ สนใจทักหาได้ แล้วก็จะมี Camry อันนี้จะเป็นโฉมหน้าปี 2017 เนาะ อันนี้จะเป็น Honda Civic ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว E 529,000 เป็นตัว E ไมล์80,000 ก็คือเป็นตัวรองท็อปนั่นเองกับตัว Honda Civic F4 นะคะ 1.8 E ปี 2019 อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Honda Civic แล้วก็ตัวนี้นะจะเป็นตัว Yaris โฉม Hammerhead Shark Design เป็นตัวโฉมหน้าฉลามหัวค้อนปี 2023 ตัวนี้จะโฉมปี 2023 ค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆสักนิดหนึ่ง คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 479,000 ปี 23 ไมล์ 7,000 โลนะ 407,000 479,000 ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 8,300 นะคะ 8 นั่นแหละอยู่ประมาณ 8,300 แต่ถ้า 459,000 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะคะ จะอยู่ประมาณ 8,100 8,200 อยู่ประมาณนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้ ส่วนคันนี้ 529,000 จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 9,000 ตัวนี้นะ ผ่อนเริ่มต้น 9,000 ค่ะพี่ๆค่ะ และส่วนคันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ ได้เป็นสีเทา สีเทาดำ 339,000 ปี 2017 ตัวนี้เป็นตัว 1.2S พี่ขาตัว S โฉมหน้านี้นะ จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมวงแหวนสีแดงนะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย ตัวนี้ได้เป็นสีเทาดำมานะคะ ก็ถ้าใครสนใจสีนี้ก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ทักหาได้เลย ตัวนี้เป็นตัว Yaris Ativ 1.2S นะคะ ตัว S ปี 2017 เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับอีก 1,000 โล ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Honda City นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Honda City เริ่มต้น คันนี้ราคาอยู่ที่ 389,000 ปี 2020 ไมล์ 79,000 โลค่ะ แล้วก็จะเป็นตัว Honda Jazz นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Honda Jazz ตัว V 1.5V นะคะ ราคาอยู่ที่ 410,000 ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 115,000 โล คันนี้ราคา 410,000 ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ปลายๆนะคะ คันนี้ 7,000 ปลายๆ แล้วก็ตัวนี้ 389,000 นะ 389,000 คันนี้ปี 2019 ไมล์ 80,000 เป็น Honda Jazz เป็น Jazz GK ค่ะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็น Jazz GK นะมาดูต่อไปกับ Vios นะคะ อันนี้จะเป็นสำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งนะคะ ว่ามีรถอะไรกันบ้าง ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวมิดค่ะ 389,000 เป็นตัวมิด อันนี้ได้ปี 20 ไมล์ 75,000 โล เป็น Toyota Vios นะคะ Toyota Vios ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปถือว่าเป็นตัวรองท็อป แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะได้เป็นตัว มิดเหมือนกันแต่คันนี้359แต่ว่าเป็นปี 2020 เหมือนกันอ๋อเลขไมล์ 110,000 โลคันนี้ก็คุ้มนะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะไปดูกันต่อ นี่ อันนี้คือ Nissan Almera 1.2 e Sport Tech คันนี้ 259,000 คันนี้ 259,000 จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,600 4,600 ค่ะคันนี้สนใจทักมาได้เลยนี่ Nissan Almera 1.2 e Sport Tech ค่ะและก็เป็น Toyota Yaris นะคะ Yaris จะเป็นตัว 1.2 นะจะเป็นตัวสปอร์ตส่วนใหญ่จะเป็นตัวเริ่มต้นรุ่นนี้นะคะได้เป็นไฟหน้า LED นะคะตัวโฉมสปอร์ตได้ถุงลมนิรภัยมาแล้ว7ใบนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะมีกล้องถอยนะหรือว่ากล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยอันนี้จะเป็นสีขาวนะราคาปี 22นะจะอยู่ที่ 429,000 นะคะนี่ ส่วนตัวนี้ก็ปี 22 เหมือนกันคันนี้ 439,000 คันนี้ 439,000 ก็ ตัวนี้นะคะราคา439,000 ไมล์ 43,000 ไงตัวนี้ได้ไมล์ 43,000 ส่วนคันนี้ ไมล์อยู่ที่ 58,000 ไมล์ต่างกัน 10,000 10,000 โลราคาก็ต่างกัน 10,000 นะคะก็อยู่ที่ตัดสินใจค่ะ อ่ะตัวนี้รอปล่อยละตัวนี้รอปล่อย อันนี้ Mazda ค่ะพี่ขา Mazda รู้สึกว่า Mazda น่าจะไปตรงนู้นนะตัวนี้ 329,000 ปี 2019 นะคะ 329,000 ปี 2019 อ่ะมาดูกันต่อ Vios สีดำค่ะพี่ขาคันนี้ 349,000 เป็นตัวมิดปี 2019 เลขไมล์ 114,000 โลนะคะกับ Toyota Vios สนใจทักมานะคะอ่ะไปดูกันต่อพี่ขามาดู Honda Civic ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะถ้าเป็นปี 2019 ราคาจะอยู่ที่ 559,000 เลขไมล์ 115,000 โลตัวนี้เป็นตัวท็อป 559,000 ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,600 อยู่ประมาณนี้ 9,600 9,600 9,500 ตัวนี้นะคะ 729,000 ตัวนี้จะเป็นตัว Camry 2.0G อันนี้ Toyota Camry ได้เป็นสีบรอนซ์เงินมาเป็นตัว G เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะไมล์ 85,000 โลปี 2019 นี่ค่ะ มาดูต่อเลยค่ะนะคะมาดูต่อตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Camry เหมือนกัน Camry นะคะจะมีเป็นตัวไฮบริดแล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินตัวนี้จะเป็นตัว 2.5 ไฮบริดนะคะ 859,000 ปี 2020 นี่ให้ดู นี่ค่ะ สนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นี่ Toyota Camry แล้วมี Camry แล้วก็มี Accord ด้วยนะที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็เป็นตัวไฮบริดนะคะ อันนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะคะ 859,000 2.5 ไฮบริดและนี่ก็จะเป็นตัว Accord นะคะนี่จะเป็นตัว Accord Honda Accord อันนี้จะเป็นตัว Accord 2.0 Hybrid Tech เป็นตัวท็อปสุด 889,000 นี่ค่ะสนใจคันไหนก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เดี๋ยวขออนุญาตพาโฉบไปดูฝั่งนู้นสักนิดหนึ่งนะคะพาโฉบไปดูฝั่งนู้นสักนิดหนึ่งใครที่สนใจรถยนต์มือสองนะคะพี่ๆคะ สอบถามน้ำหนึ่งได้หรือโทรหาน้ำหนึ่งได้ที่ 096-198-4963 นะก็พามาดูรถยนต์มือสองกันค่ะนะคะก็จะสลับเปลี่ยนไปใครที่แบบมองหารถอยู่นะคะดูว่าเอ๊ะคันนี้ที่น้ำหนึ่งรีวิวนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเล็งอยู่ยังอยู่ไหมนะคะก็สอบถามได้ค่ะ 096-198-4963 ค่ะพี่ๆค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว ท็อปสุดของ CHR ตัวนี้เป็นปี 20 เลยนะคะเป็นตัวรถสีแดงหลังคาสีดำคันนี้ราคาเอ้านี่รอปล่อยแล้วรอปล่อยแล้วแล้วตัวนี้ก็จะมียาริสเหมือนกันนะ มียาริสเหมือนกัน Toyota Yaris คันนี้ 459,000 ปี 22 ไมล์ 54,000 โลนะคะ 459,000 ปี 22 เป็นตัวสปอร์ตพรีเมียมพี่ค่ะตัวนี้เป็นตัวท็อป ตัวสปอร์ตพรีเมียมตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นสีขาว คันนี้อยู่ที่ 489,000 ปี 22 ไมล์ 22,000 โล สนใจคันไหนก็ทักหาได้ สอบถามได้นะคะนี่ก็จะมียาริสนะคะอันนี้น่าจะเป็นปี 2019 349,000 เป็นตัว 1.2 มิดนะคะอันนี้จะเป็นสีเทาดำ เวลอสค่ะรถครอบครัว7ที่นั่งเครื่อง 1,500 นี่ค่ะ พวกคลอสนะคะพวก CRV ก็มี 639,000 ปี 23 ไมล์ 45,000 โลใครสนใจทักมาได้เลยนะคะแล้วก็รวมไปถึง Honda CRV ค่ะนี่ คันนี้ 629,000 ปี 18 ไมล์ 142,000 โลนะคะก็ทั้งหมดนี้นะคะพี่ๆค่ะใครที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามน้ำหนึ่งได้ 0961984963 นะคะหรือว่า เครดิตดีคือพวกนี้คือฟรีดาวหมดพี่ค่ะฟรีดาวหมดนะคะสนใจไงก็ทักมาได้เข้ามาดูรถได้นะคะหรือว่า ยังกังวลในเรื่องของเครดิตอยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะปรึกษาฟรีนะคะปรึกษาน้ำหนึ่งได้เลย ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ๆค่ะเรามีรถให้เลือกถึง 400 คันด้วยกันนะคะ ก็สนใจไงทักมาเดี๋ยวหนึ่งจะมาแบบว่ามารีวิวให้ดูนะคะ ว่าบางทีรถเนาะมันเข้าออกบ่อยๆก็จะมีการเปลี่ยนหน้าเดี๋ยวก็สลับกัน เดี๋ยวไปดูสาขา 2 บ้างนะคะโกดัง 3 บ้างหรือว่าสำนักงานใหญ่บ้าง สนใจไงทักหาน้ำหนึ่งค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ